กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนคือเก่าพี่น้องมาหาต่ออีกพี่น้องเอ้ย มาพอหังแหลกแห่งหมานหังนี้น้อยพี่น้อง มาหามันนี่สามคนเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น อยู่ป่าอยู่ดง มาลุ้นนำกันพี่น้องสิมานบ่มื้อนี้กำลังมาพอหังแหลก อุ้ยแม่มันออกมาแล้วพี่น้อง แม่มันออกมาแล้ว นี่หังแรกพี่น้อง ก็บ่สูงดอกพี่น้องเอ้ยพอดียืดถึงอันนี้ มาคอยใส่สูทก่อนพี่น้องใส่สูทเอาก็ หังแหลกแหกมานมื้อนี้บรรยากาศก็เป็นจังไดเลยพี่น้องคือฝนอยากตกแน่มื้อนี้สิมานอยู่บ่เนาะบางเทื่อฝนตกก็สิได้กลับบ้านก่อนเลยพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันพี่น้องสิมีตัวอ่อนบ่หังนี้ โอ้ยเบิ่งพี่น้อง หังน้อยๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตัวอ่อนก็สวยงามอยู่พี่น้อง สิหมานบ่เนาะมื้อนี้ไปลุ้นนำกันอีกพี่น้อง มาพออีกหังหนึ่งพี่น้องเป็นตอนนอนเว้นเด้ออันนี้ต่ออันนี้มันสิ บ่มีแม่ออกได้พี่น้องกลางเว้น มันสินอนนะพี่น้อง มันสินอนอยู่ข้างในนะ เออ มาพออีกหังหนึ่งพี่น้องอันนี้ก็คือต่อนอนเว้นพี่น้อง ต่อนอนเว้นมันสิบ่ออกมาตอนกลางเว้นนะพี่น้อง สิบ่มีแม่ออกมา แม่ของเขาจะอยู่ข้างในพุ่นนะพี่น้องสูงเติบแต่ว่าต้นไม้น้อยๆคอยสิตัดต้นไม้ลงมาคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย เด้ พุ่นนะสูงเติบได้พี่น้องยื้อเกือบบ่ถึงบ่ถึงพี่น้อง มามาลุ้นมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าตอนนอนเว้นนี้มันสิเป็นอะไรพี่น้องมาเบิ่งตัวอ่อนของเขาพี่น้องมา เบิ่งพี่น้องห้างของเขาสิเป็นอันนี้โอ้ยเบิ่งตัวอ่อน แต่ว่าแม่โหดหลายเด้อพี่น้องไอ้ต่อนี่ต่อเจ็บเจ็บพุ่นนะ จากตัวใดฐานพุ่นนะพี่น้อง สวยงามอยู่แต่ว่าตัวอ่อนบ่เต็มเลยช่วงนี้ มันบ่คือช่วงหน้าแล้งพี่น้องต่ออันนี้ มาพออีกห้างหนึ่งพี่น้องป้าใหญ่คักพี่น้องห้างนี้ ติดดินตดปอดเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ อยู่แคมน้ำคำพี่น้องก็สิมีสายน้ำขึ้นไป มาพี่น้องมาลุ้นน้ำกันใส่ชุดก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นตาตัวออนไลน์ได้ตัวนี้ ห้างบักใหญ่พี่น้อง ตัวอ่อนสวยงามอยู่พี่น้องห้างนี้ โอ้ยฐานจะเป็นจังซี่แตกน้ำพี่น้อง เด้หากระไดซ้ำนี่ได้พี่น้องมานี่ สิมาอันบ่พี่น้องมาลุ้นน้ำกันต่อไปพี่น้อง มาขออีกห้างหนึ่งพี่น้องป้า ห้างใหญ่พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ ต้นไม้กกองเนาะ โอ้ ก่อนเสือคนนี้ เบิ่งพี่น้องห้าง ได้มาเรียบร้อยพี่น้องตัวอ่อนก็สวยงามอยู่ เอาตามาใส่ไปบัด ตามาใส่ดู เต็มตาก่อนนิดหน่อย คุณนะ สิเต็มตาบ่พี่น้องแกะออกแกะออก โอ้ตัวในงามพี่น้อง อุ้ยเนี่ยมันจะต่อตาค่อย อืม ดังไฟกินข้าวก่อนพี่น้อง ค่ำเลย สวยเลยอยากกินข้าว อ๋อเป็นแท็กซี่พี่น้องทานมา อืม อืม จังได้นะ ดีออก ถือตามาสองอันพี่น้องมันนี่ ใครอยู่ดอกถือตามาสองอันถ้ามันเหลือตาก็ดีเอาใช้มือลดนะมันมีลูกอยู่ เออนั่นแหละมาลุ้นนำกันอีกพี่น้องมันนี่สิมานบ่ เที่ยงแล้วพี่น้องกายเที่ยงแล้วแหละมาพออีกห้างหนึ่งพี่น้อง ห้างใหญ่ นี่ห้างนี่คนเพาะเบิ่งคนเพาะ นี่คนเพาะ โอ้คนนั่นนี่ก็เพาะต่อเนาะพี่น้องเบิ่ง
หมดปี
คุณนะ ห้างใหญ่ได้ห้างนี่แต่ว่าสูงแน่จังน้อยพี่น้องนี่ค่อยกลายใหม่เลย
อุ้ย
ได้มาเรียบร้อยพี่น้อง ป้าตัวลูกมันใหญ่อีหลีหั่ง นี่ เป็นแท็กซี่พี่น้องเอ้ย ไปรุ่นน้ำกันอีกพี่น้อง พออีกห้างหนึ่งพี่น้องเอ้ย ว้าย แม่คือออกหลายแท้พี่น้อง เด้ ใหญ่เติบพี่น้องสูงเติบโอ้ยแม่ออกหลายครับ เดี๋ยวค่อยตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย จับใส่ได้ไหม มาพออีกครั้งหนึ่งพี่น้องป้าใหญ่เติบหัง พอดียื้อถึงพี่น้องเอ้ย ฝนกระตกแล้วพี่น้องตีกองแรงระบาดนี่คำเติบแล้ว โอ้ย ฝนก็สิตกแห้งก็สิยากทางคอยเมื่อได้พี่น้อง มาลุ้นน้ำกันอีกพี่น้องครั้งนี้ โอ้ได้เรียบร้อยพี่น้อง ป้าได้เป็นโลหังนี่ หนักแห้งพี่น้องหนักแห้งไอหลี ป้าตัวสุดยอด
เอาตัวจริงมาเบิ่ง
ป้าตัวสวยงามพี่น้องสวยงามเอาแกะแกะ แกะใส่กระตาพี่น้องเอ้ย นี่นายพรานแกะต่อเอา
แกะแกะ
แกะใส่กระตา อันนี้ก็สิเต็มแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิเต็มแล้ว
นักคึกหลุดผ่านเดียว
อ่ะมื้อนี้นะมันสิเหลือตาพี่น้องเอ้ย สิได้หาคักๆมานี่ ก็สิเอาอีกประมาณห้างหนึ่งก็สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยมันสิเต็มตาเลย เอาลายมันก็สิหนัก
เบิ้ง จับขา
เอาเอาเอาเฮ็ดเฮ็ดเข้าไป
ข้าไม้
เอา
กูบา
โอ้มันใจใหม่พี่น้องตัวอ่อนๆนี่เต็มตึ้ง บีบีก่อนบีเครื่องบีเครื่องใส่กระตาจะง่าย อืม พุ่นหลายพี่น้อง เบิ่งผลงานพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เรือตาพี่น้องก็มาใส่ตาน้อยอีกพี่น้องเอ้ยป้าตัว เมื่อยพี่น้องพุ่นนะ คนหัดถือต่อข่อยโอ้ยเมื่อยเพิ่นว่าเมื่อก่อนเพิ่นว่าได้ซ้ำนี้ก็พอแล้ว อันนี้ก็ผู้หนึง <laughs> เอาหลายก่อนนี้ก็บ่ได้เพิ่นว่าเมื่อยมื้อหน้าจะมาหาใหม่เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปพี่น้องก่อนจากกันมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน มีความสุขโชคดีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันสุขุทุกคนเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ